ครับ สวัสดีครับ ผมศิววงศ์ค่อนดีนะครับ กับเพจไทย บี พี เอ็ม นะครับ เพจที่มาแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับการพัฒนากระบวนการ โดยใช้แนวคิด Lean และ Six Sigma นะครับ วันนี้เรามา พบกับคำถามยอดฮิตนะครับ ที่ หลายๆกิจการเนี่ย มักจะเกิดความกังวลนะครับ แล้วก็เริ่มดำเนินการในการวางแผนแล้วนะครับ นับตั้งแต่เรามีวิกฤตเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ หลายๆกิจการเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ ยังคงที่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเช่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้าง นะครับ บางกิจการเนี่ยมีแผนในการ ลดเรื่องของค่าจ้างนะครับ ของพนักงานนะครับ บางกิจการเนี่ย ยังไม่ได้มีการลดนะครับ แต่ไปลดค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ บางกิจการเนี่ยก็ไป วางแผนเรื่องจะขยายตลาดอย่างไรนะครับ พยายามที่จะ รักษาเรื่องของ พนักงานไว้ แต่ไปหาวิธีการใหม่ๆนะครับ ในการที่จะมีรายได้ นะครับ แต่ละกิจการเนี่ยก็มี หลากหลายวิธีการนะครับ ในการที่จะ เอาชนะ สภาวะปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ การลดต้นทุนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ย เลือก นะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของการเพิ่ม รายได้ นะครับ มันเป็นเรื่องยาก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ หลายๆกิจการก็ พยายามที่จะทำเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องที่ยาก นะ ต้องใช้เวลาหรือว่าต้องมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้น นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น หากคุณนะครับ ต้องการที่จะไปทำเรื่องของ ดิจิตอลแพลตฟอร์ม นะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย หากคุณไม่มีดิจิตอลแพลตฟอร์ม ในการที่จะบริการลูกค้า หรือว่าซื้อ ขายกับลูกค้าเนี่ยนะครับ สภาวะปัจจุบันเนี่ยคุณจะอยู่ลำบากมากเลยนะ หากคุณเป็นร้านอาหารนะครับ แต่คุณไม่ได้พึ่งพาเรื่องของการ ส่งถึงบ้าน นะ คุณยังอาศัยเรื่องของยอดขายแบบเดิมๆนะครับ คือขายคนในละแวกนั้น แต่ไม่ได้ขยายฐานลูกค้าออกไปนะครับ เพื่อชดเชยลูกค้าที่ walk in เข้ามาในร้านเนี่ย คุณไม่ได้ขยายฐานออกไป คุณหวังแต่ลูกค้า walk in เนี่ย แน่นอนลูกค้า walk in หายไปเยอะ นะครับ ส่วนลูกค้าที่เราต้องหาเสริมเข้ามาก็คือลูกค้าที่เป็น ส่งแบบ Delivery ถึงบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกิจการลักษณะนี้ก็ ยังพอจะ มีรายได้ที่มา บวกลบ กลบกันกับที่มันหายไปบ้าง นะครับ แต่บางกิจการเนี่ยกลับมองอีกมุมหนึ่งไม่ได้มองเรื่องของการเพิ่มรายได้หรอกนะแต่ไปมองเรื่องของการลดต้นทุนเท่านั้น เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะคงเรื่องของกำไรนะครับให้มันได้ คุณจะเพิ่มรายได้ก็ได้ คุณจะลดต้นทุนก็ได้ แต่เรื่องของกำไรนะครับ อยากจะคงที่ให้มันคงที่เข้าไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดประเด็นหลักๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดที่เขาต้องการลดต้นทุนกัน ผมไม่ได้หมายความว่า ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะ อ่า ผมไม่ได้บอกว่าเป็นแนวคิดที่ดี ที่แนะนำให้ แต่ละกิจการทำนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย หากคุณปรับเปลี่ยน ด้วยวิธีการที่มันเหมาะสมมันเป็นข้อดี หากคุณปรับเปลี่ยนด้วยวิธีการที่ ไม่เหมาะสมนะครับมันก็จะส่งผลเสียได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะเริ่มสนใจแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงล่ะทำไมมันถึงมีทั้งข้อดีข้อเสียได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยต้นทุนที่เราบันทึกทางบัญชีกันเนี่ย มันก็จะมีต้นทุนอยู่ กว้างๆไม่กี่ประเภทหรอกครับ เรื่องของ raw material เรื่องวัตถุดิบที่จะเอามา ประกอบเป็นสินค้านะครับ เรื่องของ labor ก็คือเรื่องของค่าแรงในการที่จะจ้างคนมาประกอบสินค้า นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นต้นทุนหลักๆในเรื่องของการผลิต ส่วนต้นทุนด้านอื่นเป็นค่าโสหุ้ย ค่าโสหุ้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยงานสนับสนุนเช่น เรื่องของการที่จะ เช่าสถานที่นะครับ ในการที่จะ ดำเนินกิจการนะครับ เรื่องของ จ้างรปภ.ในการที่จะ อำนวยความปลอดภัยให้แก่ พนักงาน นะครับคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวสินค้าโดยตรง นะครับ เป็นงาน support ว่างั้นนะครับ รวมทั้งเรื่องของการพัฒนาระบบด้วยนะครับ ระบบ ไอ ที ระบบสารสนเทศเหล่านี้นะครับ จริงๆแล้วเวลาเรามองเรื่องของ การลดต้นทุนเนี่ย หลายๆคนจะมุ่งเน้นมาที่งานที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การผลิตการประกอบเป็นหลัก ตัว direct labor นะครับ หรือว่าตัว raw material เนี่ย หลายๆ คนก็ไม่ได้ไปมุ่งเน้นตรงนั้นนะ หลายๆ คนบอกว่า material เนี่ยนะ ทาง procurement เนี่ยคุยมานานแล้ว อันเนี้ยมันเป็นราคาที่ดีที่สุดในตลาดแล้ว ไปต่อไปไม่ได้ ลดลงต่อไปมากกว่านี้ไม่ได้ไม่ไหว หาซัพพลายเออร์ไม่ได้หรอกนะครับ หรือว่า labor labor เนี่ยยิ่งแตะลำบากเลยเพราะว่าเกี่ยวเรื่องคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางฝ่ายบุคคลเองไม่มีใครอยากไปแตะเรื่องของ labor หรอกครับนะมัน sensitive โอเคไหมครับ ถัดมาค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของค่าโสหุ้ย ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ก็มักจะเป็นสิ่งที่เรามุ่งเน้นนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าค่าเช่านะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เรื่องของการพัฒนาระบบ ไอ ที นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ถูกบันทึกเป็นต้นทุนที่ประกอบเป็น unit cost ผมยกตัวอย่างเช่น บางครั้งเนี่ยคุณจะต้องผลิต Product A แต่คุณก็จะต้องใช้ระบบ ไอ ที ระบบสารสนเทศ ในการที่จะทำ Product A ขึ้นมา แต่เวลาเราไปบันทึกเรื่องของระบบ A ระบบ A ในทางบัญชีเนี่ย บางครั้งเราไปลงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบ ในการ maintenance ระบบ ในการจ่ายค่า license ของระบบ ถูกไหมครับ บางครั้งเนี่ยเราไปลงลักษณะนั้น บัญชีเองพอมองเห็นต้นทุนเหล่านี้ ก็เกิดคำถามว่าสิ่งเหล่านี้ตัดได้ไหม ลดได้ไหมนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่เคยทำ activity based costing นะครับ บัญชีในบางบริษัทเนี่ยยังบันทึกบัญชีแบบโบราณ ผมขอใช้คำว่าโบราณเลยนะ อันนี้เรียกว่าน่าจะแรงน้อยที่สุดแล้วนะถ้าแรงมากกว่านี้จะรับกันไม่ไหวนะครับ การบันทึกแบบโบราณคืออะไร ก็คือการที่ไม่ได้คิดวิเคราะห์เรื่อง activity ในแต่ละ activity ที่เกิดขึ้น บันทึกจากใบเสร็จ ใบเสร็จบอกว่าเท่าไหร่ก็บันทึกเท่านั้น แต่ไม่ได้มีการ allocate ไปอยู่ในรูปแบบ unit cost นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ สมมติว่าร้านอาหารแห่งหนึ่ง คุณผลิตกะเพราข้าวผัดหมูนะครับ หรือว่าต้มยำกุ้งนะสิ่งเหล่านี้ต้องใช้สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า infrastructure ไม่ว่าจะเป็นแก๊สนะครับ กระทะหม้อ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า infra นะครับ infra ที่จะทำให้เกิดการผลิตได้ คุณไปตั้งคำถามว่า เอ๊ะ กระทะเนี่ยเรามีเยอะเกินไปไหม กระทะทำไมมีสามอัน นะครับทำไมมีสามอัน ลดกระทะได้ไหม แต่คุณไม่เคยดูต้นทุนของกระทะนะครับ แล้วก็ตัวค่าแก๊สนะครับว่า ค่าแก๊สเนี่ยมันถูก allocate ไปไว้ในกะเพรา ในต้มยำกุ้งเท่าไหร่ นะ คุณมองแต่ว่าทำไมค่าแก๊สเยอะ อยากลดค่าแก๊สนะ ก็ลดไปเลยสิ ไม่ต้องซื้อแก๊สเลยดีไหม ดี ไม่ต้องซื้อเลย แล้วก็ผลิตไม่ได้ไง คนที่มีวิธีคิดแบบนี้นะครับ เป็นวิธีคิดแบบที่ผม ยกตัวอย่างว่า เป็นแบบที่มันไม่เหมาะสมนะครับ คือคุณเนี่ยมองแต่ตัวเลขทางการเงิน แต่คุณไม่เข้าใจว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มาส่งผล มาส่งคุณค่าอะไรต่อกระบวนการบ้าง นะ มองแต่ว่าอันนี้ตัวเลขมันเยอะอยากจะตัด ตัดสิครับ ตัดค่าแก๊สไปเลย แล้วคุณก็ไม่ต้องประกอบกิจการต่อไป ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักบัญชีหลายๆท่านเนี่ยผมขอตำหนิเลยนะ ผมไม่ได้บอกทุกคนแต่ว่าหลายๆท่าน มักจะมองเพียงตัวเลขแล้วก็ตัดตัดตัด นะครับ เหมือนคณิตศาสตร์นะครับม.ปลาย ไปเรียนมาเยอะ นะ ไอ้ไอ้พวกว่า โจทย์เอนทานน่ะจำได้ไหมตัดตัด ตัด choice อ่ะ พอตัดออกแล้วจะเหลือ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราต้องการใช่ไหม เนี่ยมันเป็นวิธีแบบผมใช้คำว่ามักง่ายนะครับมักง่าย ไม่ได้คิดวิเคราะห์อะไรที่เป็นในเชิงของคุณค่า ในการที่จะส่งมอบแก่ลูกค้านะครับ ต้นทุนแต่ละอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเดินทางเรื่องของค่าเช่ารถ เรื่องค่าน้ำค่าไฟ สิ่งเหล่านี้เรามอง เป็นไอเทมแยกไม่ได้เราจะต้อง allocate ไปทำเป็นก้อนกลมๆขึ้นมาอันนึงว่า กิจกรรมนั้นๆเนี่ยนะครับ มีต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ รายได้หรือว่า value ที่เราได้จากงานนั้นเนี่ย มันเยอะกว่าต้นทุนที่เราจ่ายไปไหม นะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆ ให้เพื่อนๆเห็นตัวอย่างแบบ เข้าใจได้ง่ายๆยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีพนักงานฝ่ายขายนะครับ คุณต้อง จ้างคนขับรถหนึ่งคน พนักงานฝ่ายขายหนึ่งคน ขับรถไปหาลูกค้าที่บ้าน นะ เพื่อไปรับตัวเอกสาร สมมตินะครับ ปรากฏว่าเวลาเราไปดูต้นทุนเนี่ยเราจะไปดูต้นทุนแยกก็คือหนึ่งค่าเช่ารถ สอง ค่าจ้างคนขับรถ นะครับ สาม พนักงานฝ่ายขายอาจจะเสียเวลาประมาณครึ่งวันในการที่จะเดินทางนะครับ แล้วก็ไปกลับ ต้นทุนเหล่านี้คุณไม่ได้เอามารวบรวมแล้วก็เป็น activity ในการไปรับตัวเอกสารจากลูกค้า หากเราเอา ต้นทุนต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่ง เอกสารจากลูกค้าหนึ่งฉบับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง การที่จะต้องจ้างคนขับรถครึ่งวัน สอง การที่จะต้องเสียค่าน้ำมันไปกลับประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ สมมติว่าตกกิโลเมตรตอนนี้กิโลเมตรละ สอง บาทก็แล้วกัน แปดสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ค่าจ้างคนขับรถครึ่งวัน สมมติว่าในหนึ่งวันเนี่ยจ้าง เจ็ดร้อย ครึ่งวัน สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับ ถัดมาเป็นต้นทุนของพนักงานฝ่ายขายท่านนั้น ในหนึ่งเดือนเนี่ย วันทำงานเขาคือ ยี่สิบสอง วัน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วันต่อเดือน นะครับ คุณให้เขาเนี่ยใช้เวลาครึ่งวันในการเดินทางไปกับคนขับรถเพื่อไปรับเอกสารหนึ่งชิ้น หากคุณมาดูต้นทุนตรงนี้แล้วเนี่ย มันตกไปไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท ในเรื่องของการไปรับเอกสารตรงนี้ โอเคไหมครับ ต้นทุนพันกว่าบาท คำถามก็คือว่าเราสามารถมีวิธีการอื่น นะ โดยได้ผลลัพธ์เหมือนกันได้ไหม เทียบเท่ากันได้ไหม นะกับ ลงทุนไป หนึ่งพัน กว่าบาทเพื่อได้เอกสารมาหนึ่งฉบับ นะคุณอาจจะบอกว่า โหเอกสารเนี้ยมันสำคัญที่สุดในชีวิตสำคัญที่สุดในสามโลกนะต้องไปรับด้วยมือตัวเองนะครับ นั่นก็แสดงว่าคุณเองยังยึดติดกับวิธีการเดิมไง นะ หากคุณยังยึดติดกับวิธีการเดิม แล้วคุณจะอยู่รอดในวิถีปัจจุบันได้ยังไง นะครับ ผมถามจริงๆปัจจุบันเนี่ยคุณยังขับรถไปรับเอกสารจากลูกค้าอยู่หรือไม่ ต่อให้คุณยังทำอยู่เนี่ยคุณทำได้ไหม ผมถามจริงๆ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย สภาวะที่เป็นพรกฉุกเฉินโควิดเนี่ย นะครับ มีข้อจำกัดต่างๆนานา คุณเดินทางข้ามจังหวัดได้ไหม คุณ สามารถที่จะไปพบลูกค้า จำนวนมากๆได้ไหม ลูกค้าเองก็กลัวคุณ นะกลัวว่าคุณเนี่ยจะเป็นพาหะโควิด คุณทำวิธีการแบบเดิมๆของคุณได้ไหมณปัจจุบันต่อให้คุณอยากทำวิธีเดิม แต่สภาวะแวดล้อมมันไม่อำนวยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้อง เปลี่ยนวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่ง ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการ คุณอยากได้เอกสารใช่ไหมล่ะ